อ้าว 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 โอ้โห ลงมามีด่านเฉยงงเลย สวัสดีตอนเช้าๆเที่ยงๆครับทุกคน ก็อยู่กับช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand นะครับ ก็อยู่จิฟฟี่ จิฟฟี่บางปะกงนะครับทุกคน คือผมจะซื้อข้าว ก็แวะกดตังค์นะครับ แล้วก็จะซื้อข้าวด้วย เว็บครับ ไม่ต้องก็ได้เป็น
เจอไหม
ใช่ครับ ครับ ก็แวะซื้อข้าวอยู่นะครับทุกคนกำลังจะไป คลอง3ประเวศ ร่มเกล้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วครับ แวะซื้อข้าวจิฟฟี่นะครับข้าวไข่เจียว กินง่ายๆนะ ข้าวไข่เจียวกล่องหนึ่ง เก็บตังค์ก่อนครับ 35 บาทนะครับ ก็ตอนเช้าๆจะกินอะไรประมาณนี้แหละทุกคน เพราะว่า กินง่ายๆนะครับ ขี้เกียจหาซื้อยาก ก็เป็นเครื่องหอมนะครับ เครื่องหอมงานรับ ก็งานรับอยู่หลังหมู่บ้านนะครับ ผมรูดไปมันไม่ติดนะทุกคนเมื่อเช้า แล้วก็นั่งคุยโทรศัพท์กับพี่อาทิตย์ใช่เหรอ รูดมันไม่ติด มันเด้งออกนะครับ แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาแล้วเลื่อนหน้าประวัติงานงานค้างอยู่ในจอ ดีลูกค้าไม่โทรตาม ตัวนี้นะครับ 939 บาทนะครับ ก็ไม่ค่อยได้วิ่งบ่อยครับ เจ้านี้ แต่ว่าเป็นงานหัวใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่หัวแป๊บครับ ก็มีเอกสารนำจ่ายเหมือนเดิมนะครับ ของทั้งหมด3ล็อตนะครับ คอก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขึ้นทางด่วนไปเลยทุกคน โอ้โห โอ้โห ขนาดรถถอยนะเนี่ย <laughs> ทุกคนดูดิ ผมใส่เกียร์แล้วก็ขยับเดินหน้านะเมื่อกี้ มุดมาเฉย ก็ขึ้นมอเตอร์เวย์หมายเลข7มาแล้วครับทุกคน น่าจะถึงประมาณบ่ายโมงพอดีครับ ก็ผมเช็ค GPS แล้วเมื่อกี้ แถวร่มเกล้ามีด่านนะครับ ตรงสะพานข้ามคลองก่อนถึงไอ้ ศูนย์กระจายสินค้าร่มเกล้านะทุกคน ที่ผมเคยชี้ให้ทุกคนดูอะ ตรงนั้นแหละ ก็ไม่เป็นไรครับ ผมน่าจะวิ่งเข้า ICD ครับ แล้วก็ไปออกถนนเจ้าคุณทหารนะครับ ปาดหน้าฉัน โอ้โห ฉันก็วิ่งอยู่เลน2ดีๆ สะกิดนิดเดียวนี่เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ นู่นน่าจะ <laughs> barrier ข้างทางอะ 3-4ก็ว่างครับ ถ้าจะแซงแซง3แซง4ไปเลย อย่ามาแซงซ้ายเลย ถนนมันไม่ดี เอาเชื่อ โอ้ งานเงียบมากครับ ยังไม่เห็นเด้งสักตัวเลยทุกคน ตั้งแต่วิ่งมา งานนี้หักแล้วเหลืออยู่774 บาทนะครับ เดี๋ยวลงซ้ายครับ พี่6 ล้อเร็วกว่านะครับ ก็ช่วงไหนถนนมันดีเขาผมก็ลงได้นะครับ ต้องดูทางด้วย บางทีถนนซ้ายมันแย่จริงๆนะครับ เต็มที่ผมก็วิ่งแค่เลน2เลน3นะครับ เลน4อ่ะส่วนน้อยนะครับ ที่ผมจะออกไปวิ่ง 25 บาท 10 ล้อขึ้นไป 60 บาท จากด่านบางบ่อ จะได้กี่งานเนาะลาลามูฟวันนี้ อุตส่าห์ขยันแล้วเนี่ยเปิดแอปตั้งแต่เช้า ก็เมื่อคืน ได้งานจากเลี่ยงเมืองชลบุรีครับ มาพับพาทุกคนมอไซค์2 คัน กลับมาจากจันทบุรีมันรับใกล้ตัวผมก็เลยรับเมื่อวาน รับอยู่เลี่ยงเมืองห่าง3 กิโลนะครับ แล้ววิ่งกลางคืนรถมันไม่ติดด้วย ลูกค้าว่าขึ้นทางด่วนมาเลย เดี๋ยวพี่จ่ายดูครับ จะได้เร็วๆลูกค้าก็ขึ้น25 บาทนะครับ ก็ได้ สูงพิเศษ2 เมตร 10มาด้วยนะครับ งานก็เลยราคาเยอะ ก็ได้ครับโยกอีก150 บาท ก็ได้มา250 บาทนะครับ พูดถึงว่าค่าคอมค่ายกมันไม่น่าเอาไปหักนะทุกคน แรงก็แรงเรา เราเป็นคนยก ยังจะมาหารกับเราอีก <laughs> ใช่ไหมครับ อัปเดตหรือเปล่า ทำไมงานไม่เด้งเลย หรือว่าผมไปทำอะไรผิดหรือเปล่า ใจคอไม่ค่อยดี 3 4 5ก็ของมาไม่หมดนะครับเหลืออยู่เลทหนึ่ง มันเหมือนมันจะพอนะทุกคนแต่มันก็ไม่พอก็เลยยกอีกเลทหนึ่งให้พี่หกล้อไปเลยนะครับ ก็ไปรับมากับพี่หกล้ออีกคันนึง เขากลัวหกล้อไปไม่หมด เขาก็เลยเรียกตู้ทึบไปช่วยนะครับแล้วทีนี้ตู้ทึบไปไม่หมดทีนี้สุดท้ายให้หกล้อช่วย อะไร25 บาท ไปเลย ก็กำลังจะเบี่ยงออก
ใช้ทาง
ข้างมอเตอร์เวย์ครับทุกคนที่แรกอะผมว่าจะเข้า ICD ใช่ไหมครับเนี่ย
ลา แล้วใช้ช่องทางขวาและใช้ทางลาดไปวิทยาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมิ
รถมันติดครับ ก็เลยวิ่งเลียบมอเตอร์เวย์ไปเข้าร่มเกล้าเหมือนเดิมครับ
ใช้ช่องทางขวาและใช้ทางลาดไปวิทยาลัยกรุงเทพ
อันนี้ไปสนามบินนะครับ
แล้วตัดเข้าสู่
อันนี้ไปร่มเกล้า ดูป้ายดีนะทุกคน ลงผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ ได้วิ่งไปกลับรถไกลเลยนะครับ เนี่ยถนนฉลองกรุงถนนอ่อนนุชถนนร่มเกล้านะครับ ก็ผมก็ยังดู GPS เหมือนกันนะครับกลัวพลาด เขาวิ่งบ่อยอยู่แต่ก็เปิด GPS ชัวร์สุดครับ
ขับต่อไปอีก1 กิโลเมตร
ด่านควันดำอีกแล้ว หัวจะปวด ทุกคนว่าผมจะโดนไหม ผมว่าผมไม่เหลือตอนนี้ อ้าว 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 โอ้โห ลงมามีด่านเฉยงงเลย อ่ะโชคดีของผมไปวันนี้เขาไม่เรียกนะครับ ผมนึกว่ามันมีฝั่งนู้นน่าจะมีสองฝั่งแหละเพราะว่าเช็คแก๊ปแล้วอะ แก๊ปฝั่งนี้ไม่มี
400 เมตร วิ่งตรงต่อไป
ผมก็กั้นใจอยู่เมื่อกี้ต้องคาถาในใจอยู่ รถมันเต็มด่านนะครับเขาเลยไม่เรียก ถ้ารถไม่เต็มด่านก็ไม่รอดครับ แกมองอยู่นะเมื่อกี้แต่ว่า รถมันเต็มด่านแล้วอ่ะทุกคน
วิ่งตรงต่อไป
โชคดีของผมไป
อีก 300 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมาย้เลข 3119
อะไรโอ ยดูดิอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ พี่ก็เนาะ วิ่งมาดีๆเบรกแล้วก็ตัดเข้า <laughs> ตัดขึ้นสะพานเฉย ดีพี่แท็กซี่คันนั้นไม่รอดตูดอ่ะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่
ก็กำลังจะกลับรถครับทุกคนมาร่มเกล้าขาออกนะครับ ก็จะไม่วิ่งไปกลับยูเทิร์นนะทุกคนจะใช้วิธีวนสะพานเอานะครับวนต่างระดับเอา ชิดซ้ายครับ ชิดช้า ชิดซ้าย <laughs> โอ้ยชิดซ้ายไปทางร่มเกล้าเอ้ยทางกรุงเทพกรีฑาครับแล้วก็วนขึ้นสะพานนะครับไปทางคลองสามประเวศนะครับ
เบี่ยงขวาเข้าสู่ทางลาด 600 เมตรใช้ทางลาดไปถนนหมายเลข
ไปทางถนนเจ้าคุณทหารนะครับ
3119
ใจคอไม่ดีเลยเมื่อกี้ เห็นด่านไม่ได้ เสียวสันหลังวาบเลย คิดในใจต้องมี100 200นะเมื่อกี้ โชคดีของผมไปรถมันเต็มด่าน ก็ตรงไปจะไป ถนนเจ้าคุณทหารนะครับแล้วก็เบี่ยงซ้ายนะครับ วนลงร่มเกล้าขาออกนะครับ
ใช้ทางลาดไป หมายเลข 3119
เนี่ยผมต้องการขับรถไม่เปิด GPS อันตรายนะครับบางที
ถนนหมายเลข
รถตามตูดมานะ
3119 อีก 1 กิโลเมตร
โอ้โหหลุม อุตส่าห์หยอดแล้วนะ ลงไปนี่จ้าเออีก็ไม่มีทางหลบแล้ว <laughs> ถ้าโดนอีกด่านหนึ่งก็แสดงว่าดวงมันต้องโดนแล้วแหละ ใช่ไหมทุกคน จะโดนควันดำนะครับ โดนแน่ๆนะครับควันดำ รถหลายปี ทำใจ เพราะว่าค่าที่เขาวัดเขาต่ำมากนะครับตอนเนี้ย ไม่ได้รีแมปก็โดนไม่ต้องห่วง ก็ลูกค้าอยู่ซอยร่มเกล้า 21/7 นะครับ
อีก300 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยร่มเกล้า 21/7
งานเด้งแล้วทุกคนคลองจันทร์บางแก้ว600ตามตูดมอไซค์ไปก่อนครับ ติดเที่ยงไหมเนาะไม่น่าติดนะผมมารอบที่แล้วก็ไม่ติด เฮ้ยพี่หกล้อทำไมเกียร์มาเร็วจัง
เข้าสู่ซอยร่มเกล้า 21/7
ใช่ป่ะอ๋อคนละซอยครับ ของเราซอยนี้ อึ๊บ พี่หกล้อเกียร์เข้าซอยนู้น
อีก300 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
งานผู้ช่วย โอ้โห มันไม่มีไอ้นี่ทุกคน มีแต่แดดไม่ค่อยมีลม ถ้ามีร่มพุ่มไม้แถวเนี้ยซุ่มงานแถวเนี้ยพอได้อยู่นะ ก็ส่งเสียดหน้าไปจอดปั๊มบางจากครับตรงนี้มีปั๊มบางจากอยู่ สนุกไหมเราสนุกไหมเรา ก็น่าจะติดเที่ยงอยู่เดี๋ยวไปถามเขาก่อนว่าเขาจะเอาเข้าฝั่งไหน ติดเที่ยงก็รอได้ครับไม่เป็นไรผมไม่รีบอยู่แล้ว ยังไงก็ได้นะ บอกแล้วไม่รอหรอก รอพอบอกรอบ่ายพี่เขาเดินมาคนที่เขาเคยลงเขาบอก ลงเลยครับ ของแท้ ก็ ลงของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน ก็ถ้าเราลงของเสร็จแล้วนะครับเนี่ย ก็ถ่ายรูปนะครับ มันก็จะอยู่หน้านี้นะครับ ทุกคนแล้วกด ยืนยันการจัดส่งนะครับ เดี๋ยวดูงานก่อนครับโอ้สะพานสูงพญาไท หายไปแล้ว ก็รูดขนส่งเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ให้คะแนน เลยปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ ขอบคุณที่ใช้บริการครับผม ก็เป็นอันจบหนึ่งงานนะครับ เหลืออยู่774 บาทนะครับ เพราะวานได้งานนี้นะทุกคน ตอนเย็นนะครับ กลับมาจากจันทบุรี ก็เครดิตจะเข้ากระเป๋าอัตโนมัตินะครับ เขาจะตัดมาเข้ากระเป๋า ทีนี้ก็รองาน ต่อไปครับ ก็งานลาลามูฟก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ก็รอบนี้ลงเร็วนะครับ ใช้เวลาลงไม่เกิน 20 นาทีนะครับ ก็อยู่ในซอยร่มเกล้า 21/7 นะครับตอนนี้ มารอดูกันว่าผมจะมีงานกลับไหมวันนี้เขตสะพานสูงคลอง2ต้นนุ่นคลอง3ประเวศนะครับโซนนี้ ก็เดี๋ยวงานก็จะเด้งเรื่อยๆครับเพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งบ่ายโมงนะครับเพราะว่าออฟฟิศเขาเพิ่งทำงานกันนะครับ ก็คลิปนี้พาวิ่งงานลาลามูฟหนึ่งเที่ยวนะครับ จากบางปะกงนะครับ มาส่ง คลอง3ประเวศนะครับ หรือว่าร่มเกล้า 21/7 ซึ่งเป็นงานหัวใจเรานั่นเองนะครับ งานหัวใจก็คือว่างานลูกค้าชื่นชอบนะครับ ระบุคนขับอะไรประมาณนี้นะทุกคน ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม ก็คำพูดคำจาใดที่ว่าพูดไม่สุภาพก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ